อ้าวนางเอกหน่อยเดี๋ยว เดี๋ยว แม่นแม่นผู้มาฟังลำหรือผู้ลำคะนี่
ล่ำนี่ล่ะ
ปาดมาหาบมาค้อนคักแท้
มาล่ำแต่ว่าอัน มันหลงทางแหมล่ะรถบ่มาแหม
โอ้ย
รถอยู่ไกลรถบ่มาหับก็สิไป
ไป ไปได้แม่ค้านมาแต่ไสละพ่อละแม่
โอ้ ยไม่ข้านกระโดดและล่ะ
โอ้ย พี่น้องหมอลำเตยล่าแล้วแล้วพุ่น ทั้งกะคู่ทั้งกะติก ทั้งพัดลม อีหยังอีกนี่สาดกระเป๋าเงินล้าน ปาด บ่ให้รวยสิไปอยู่จังไดใส่ชีวิตสมถะปานนี้
ผู้ใดหาบ่เบิดใส่
โอ้ย
มื้อนี้บ่ได้ฮอดค่ายกลัง
ฮะ บ่ได้เลยติ
บ่ได้จักบาทมื้อนี้
เอา
จ้างยกลัง
พ่อ
มื้อนี้หกสิบ
พ่อคือบ่ไปถามขอนำหัวหน้า
เป็นร้อยหนึ่งพอดีมื้อนี้
คือบ่ไปถามขอนำหัวหน้า
โอ้ยบ่กล้าขอดอก
<laughs> โอ้ย พี่น้องเบิ่งพ่อบึง ย่างดีๆได้อล่ะอย่ามืนขี้ตมล่มเด้อ โอ้ย
ลาทางไปรถเข้ามันทางไหน
พี่น้องเอ้ย นี่แหละ หมอลำหนีน้ำ เอาสู่เขาพ่อจ๋า